การเข้าถึงระบบด้วยรหัสนักศึกษา ให้นักศึกษากรอกรหัสจำนวน สิบ หลัก แล้วกดล็อกอิน นักศึกษาก็จะเข้ามาเห็นโปรไฟล์ของตนเอง การเข้าใช้งานด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน ให้นักศึกษาคลิกเข้าระบบด้วย การเข้าถึงระบบด้วยรหัสนักศึกษา ให้นักศึกษากรอกรหัสจำนวน สิบ หลัก แล้วกดล็อกอิน นักศึกษาก็จะเข้ามาเห็นโปรไฟล์ของตนเอง การเข้าใช้งานด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน ให้นักศึกษาคลิกเข้าระบบด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน จากนั้นกรอกรหัสบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก แล้วกดค้นหา ระบบจะค้นหาเจอชื่อและรหัสนักศึกษา นักศึกษาสามารถใช้รหัสนี้เข้าระบบได้เลย โดยการกดโอเคใช้รหัสนี้ในการเข้าระบบ การดูวิชาที่ลงทะเบียนของตนเอง ให้นักศึกษาล็อกอินด้วยรหัสนักศึกษา จากนั้น เลือกเมนูวิชาที่ลงทะเบียน ระบบจะเปิดหน้าต่างและค้นหาข้อมูล หากไม่มีการค้นหาข้อมูล นักศึกษาสามารถคลิกข้อความด้านล่างได้เลย ระบบค้นหาข้อมูลวิชาที่ลงทะเบียนของนักศึกษาสำเร็จแล้ว นักศึกษาสามารถขยายดูภาพใหญ่โดยการกดลูกศรด้านล่าง จากนั้นเลื่อนดูข้อมูล หากต้องการปิดหน้าต่างให้คลิกที่กากบาทด้านบน การดูผลการเรียน ให้นักศึกษาล็อกอินด้วยรหัสนักศึกษา เข้ามาถึงโปรไฟล์ของตนเอง จากนั้นเลือกคลิกที่เมนูผลการเรียน ผลการเรียนจะมีสองเมนูย่อย เมนูแรกเป็นผลการเรียนล่าสุด เมนูที่สองเป็นผลการเรียนที่ผ่านมาในเทอมอื่นๆ คลิกที่ผลการเรียนล่าสุด ระบบจะเปิดหน้าต่างใหม่ขึ้นมาเพื่อค้นหาข้อมูลผลการเรียน เมื่อระบบพบผลการเรียนก็จะแสดงผลการเรียนของนักศึกษา รายชื่อผู้ที่คาดว่าจะจบ ให้นักศึกษาล็อกอินด้วยรหัสนักศึกษาเข้ามาถึงโปรไฟล์ของตนเอง จากนั้นคลิกเมนูคาดว่าจะจบ ระบบจะเปิดหน้าต่างใหม่ขึ้นมา เพื่อค้นหาข้อมูล เมื่อระบบค้นหาข้อมูลว่ามีรายชื่อของนักศึกษา ระบบจะแจ้งว่า ยินดีด้วยกับนักศึกษา มีรายชื่อคาดว่าจะจบในภาคเรียนนี้ กดโอเค นักศึกษาจะพบข้อมูล มีข้อความแจ้งเตือนว่ากพชนักศึกษายังขาดอีกเท่าไหร่ เพื่อจะเป็นไปตามเกณฑ์ ตารางสอบ ให้นักศึกษาใช้รหัสนักศึกษาล็อกอินเข้าถึงโปรไฟล์ของตนเอง จากนั้นคลิก ตารางสอบ ระบบจะเปิดหน้าต่างใหม่ขึ้นมาเพื่อค้นหา ระบบจะแสดงข้อมูลของตารางสอบ ตั้งแต่ชื่อ วิชา วันที่สอบ เวลาสอบ สนามสอบ และห้องสอบ การเข้าถึงห้องเรียนออนไลน์ เมื่อเข้าถึงโปรไฟล์ของนักศึกษา หากเข้าผ่านสมาร์ทโฟน ให้นักศึกษาคลิกที่ สาม ขีดด้านบน จะพบรายการเมนูที่จะให้นักศึกษาเลือก ให้นักศึกษาเลือกห้องเรียนออนไลน์ ระบบจะพามาถึงหน้าต่างของห้องเรียนออนไลน์ ให้นักศึกษากดเลือกระดับชั้นของตนเอง ระบบจะเปิดหน้าล็อกอินสำหรับเข้าห้องเรียนออนไลน์ในระดับชั้นนั้น ให้นักศึกษาใส่รหัสประจำตัวนักศึกษา เพื่อเข้าถึงห้องเรียนออนไลน์ เมื่อล็อกอินแล้ว ระบบจะพาเข้ามาถึงห้องเรียนออนไลน์ เมื่อเข้ามาถึงห้องเรียนออนไลน์ ระบบจะแจ้งวันที่เหลือในการเรียนรู้เพื่อทำใบงาน และแจ้งสถานะว่าตอนนี้สามารถทำใบงานได้ ให้นักศึกษาคลิกเลือกสัปดาห์ในการทำใบงาน คือจำนวนสัปดาห์ที่นักศึกษาสามารถเรียนรู้และทำใบงาน นักศึกษาจะเลือกทำสัปดาห์ไหนก่อนก็ได้ โดยสัปดาห์ต่างๆ ระบบจะรันโดยอัตโนมัติ ตามกำหนดเวลาที่คุณครูได้ตั้งไว้ เลือกสัปดาห์ที่ต้องการทำใบงาน ระบบจะเปิดสัปดาห์ที่นักศึกษาเลือก ระบบจะแสดงเนื้อหาในการเรียนของสัปดาห์นั้นๆ ว่ามีวิชาอะไรบ้าง และมีสื่อในการเรียนรู้อะไรบ้าง แล้วแต่คุณครูจะระบุไว้ นักศึกษาสามารถคลิกดูคลิปวิดีโอเพื่อเรียนรู้
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นักศึกษาสามารถดูเอกสารการเรียนรู้ที่คุณครูได้แนบไว้ นักศึกษาสามารถคลิกสื่อการเรียนรู้เพิ่มเติมที่คุณครูได้แนบไว้ เมื่อนักศึกษาได้เรียนรู้ผ่านสื่อที่ครูได้ระบุไว้ นักศึกษาสามารถทำใบงานโดยคลิกที่ทำใบงาน รูปแบบการทำใบงาน ขึ้นอยู่กับคุณครูที่จะระบุให้นักศึกษาได้ทำ แต่ละสัปดาห์อาจจะมีมากกว่าหนึ่งวิชา ให้นักศึกษาทำทุกๆวิชาที่ปรากฏให้นักศึกษาได้เห็น หากนักศึกษาทำสัปดาห์ที่หนึ่งหรือสัปดาห์อื่นเสร็จแล้ว ยังมีรายการของสัปดาห์อื่นๆ ที่นักศึกษาจะต้องเข้าไปเรียนรู้และทำใบงาน นักศึกษาสามารถที่จะคลิกเลือกสัปดาห์ และเรียนรู้ผ่านสื่อ แล้วทำใบงานในทุกๆสัปดาห์ที่ปรากฏให้นักศึกษาได้เห็น เมื่อนักศึกษาล็อกอินเข้ามาก็จะเห็นข้อมูลของตนเองนะครับ นักศึกษาสามารถเปลี่ยนภาพโปรไฟล์หรือรูปประจำตัวได้ รวมไปถึงข้อมูลส่วนตัวต่างๆ หรือช่องทางการติดต่อเพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลให้คุณครู การเปลี่ยนภาพโปรไฟล์ไม่ยากเลยครับ ไปที่เมนูโปรไฟล์ครับ ที่ปุ่มเมนูโปรไฟล์ครับ ระบบจะพาเข้ามาที่ Student Profile นะครับ ให้ใส่รหัสประจำตัวนักศึกษาอีกหนึ่งครั้งครับ แล้วกดล็อกอินครับ เราจะเห็นข้อมูลที่เป็นข้อมูลของนักศึกษานะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปโปรไฟล์ของเรารวมไปถึงข้อมูลต่างๆนะครับ ข้อมูลด้านการศึกษา ข้อมูลส่วนตัวที่นักศึกษาสามารถเข้าไปอัปเดตข้อมูลได้นะครับ สามารถเข้าไปแก้ไขข้อมูลต่างๆ ชื่อเล่นกรุ๊ปเลือด วันเกิด อาชีพ ข้อมูลผู้ปกครองต่างๆ รวมไปถึงข้อมูลช่องทางการติดต่อ นักศึกษาสามารถกดเข้าไปแก้ไขเบอร์โทร อีเมล รวมไปถึงที่อยู่ได้นะครับบันทึกเวลาการพบกลุ่ม จะมีการสแกนการพบกลุ่มข้อมูลก็จะปรากฏให้เห็นตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวเราจะลองมาดูกันว่าวิธีการเปลี่ยนรูปภาพโปรไฟล์เปลี่ยนอย่างไร ง่ายๆครับ กดที่ปุ่มเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ครับ เมื่อนักศึกษาใช้งานด้วยสมาร์ทโฟน ก็สามารถเลือกรูปภาพในสมาร์ทโฟนหรือถ่ายใหม่ได้เลย กดเลือกภาพนี้นะครับ ระบบก็จะเปลี่ยนภาพให้นะครับ เปลี่ยนภาพสำเร็จแล้วครับ รูปภาพเราก็จะเปลี่ยนไป เดี๋ยวเราลองกลับเข้าไปดูว่ารูปภาพโปรไฟล์เราได้เปลี่ยนไปแล้วหรือยัง เมื่อล็อกอินกลับเข้ามาก็จะเห็นรูปโปรไฟล์ที่เปลี่ยนไป การเปลี่ยนรูปภาพโปรไฟล์รวมไปถึงข้อมูลส่วนตัวช่องทางการติดต่อ นักศึกษาสามารถอัปเดตข้อมูลเป็นปัจจุบันได้ตลอดครับ